ยก
สองมือลูกทำไง
อ่า
ขยับแค่สองมือ เพราะว่าเรามันถึงมา
ออนแม่ยก
เออโอ้ยแม่ยกนี่ก็ได้
นะถ้าอย่างนั้นต้องอย่างนี้เลย
โอ้ยแม่ยกเนี่ย
พระเอก
ออนแม่ยก
เออ เออนั่นแหละ
แต่งตัวปื้นตาราคาตก เหมือนอยู่ป่าปก ปีปน
อ่า
รู้สึกเห็นใจคนดูเสียจัง เพราะแม่ต้องทาง ตาทน
ลอง พยายามชี้มือซ้ายลูก
ตาตาเดี๋ยวนะตาทน
พยายามชี้มือซ้าย
ตาทนเพราะอยากจะให้เขาหนูชี้ไปทางโรงนู้นเพราะเขาทนอยู่โรงนู้นเนี่ยเพราะโรงนู้นเนี่ยคือเราคล้ายๆเหมือนเป็นเสียงเขา แบบ ต้องทางตาทนก็คือหมายความว่าโรงนู้น โรงเราไม่เกี่ยว ที่ตั้งตาทนคือโรงนู้น อ่า
ท
อ่า
เออนั่นแหละลูก
น อนุชิต
ตึงจะตึงตึง
ใช่จะสะกิด
จังหวะ
ก้าวกาย
ตึงจะตึงตึง
แม้มัว จีจา
จังหวะ
กับหวานใจ
ตึงตึง
ไม่ยอม
เออ
คงรักเออคงรักผมนั้นแน่วแน
ปึ้งหยุดก่อน
่
ถ้าขอให้ลองท่อนเดียวปุ๊บมารับรางวัลเนี่ยเราก็หยุดได้แล้วเนี่ยมาเดินมารับรางวัลขอบคุณพวงมาลัยนู่นนี่ขอบคุณนะ
อ๋อรับรางวัล
ด้วยฟังเพลง
คะขอบคุณนะครับแต่ว่าใจเรานึกต่อแล้วว่าจะร้องท่อนอะไรต่อไป
เสียงยิ้ม วิ่งมาแซว
อืม
ส่งเสียงแววแวว หวานหวาน
เออร้องไปเลยไม่ต้องกลัว
ขอบอกให้เธอ
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันเนี่ย อ่ะ
เราเราก็
อย่าหยุด
รู้ เราก็
ขอให้เธอรู้ทาง
รู้ทันท่องแท้
เอาดิพี่ตอบหน้าเสียงตัวเองใช่เซล ใส่ไปเลย
ไหน
ใช่เซลนี่ไง ใช่ใช่เซลทำเป็นซ่า
ใช่จะเซล ทำเป็นซา
ไม่ต้องหวานแล้วถ้าพี่นายเล่นมันอะ เหมือนบอกว่าใช่จะเซล
นี่หรือลิเกสามชาติหน้าทราย
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เอ๊ะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ลิเกเปลี่ยนไปใช่เปล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะ เป็นอย่างนี้
กวนแล้วเริ่มกวนประสาทกันแล้ว
นะ เนี่ยเดี๋ยวนะเอ๊ะ เป็นอย่างนี้ ได้ยังไง แล้วอะไรนะ
ลิเกเปลี่ยนไปใช่เปล่า
ลิเกเปลี่ยนไป
ยังไม่ร้อง
ใช่เปล่า
ฮะ
ลิเกเปลี่ยนไป ใช่เปล่า
เออว่าสูงนี่หว่า
เออใช่เปล่าสูง
เปลี่ยนเปลี่ยนไป
คนเนี่ยเขากำลังกวนแล้ว
ใช่เปล่า
ฟันฟันอยู่นี่เลย
เดี๋ยวออสจะบอกบ้างเดี๋ยวออสจัดการมา
อย่างเงี้ยทับไปอย่างนี้แหละ
อืม
อ่าออสบอกบ้าง
เนี่ย
ตอนนี้เอาจุดเดียวก่อนจุดเดียวก่อนจุดเดียวออสก่อน
หัวไปแขนไป
เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปถามนู่นถามนี่จะเยอะ
คอสอง
ใช่ใช่เดี๋ยวจะหาว่าเราเรื่อง
เออ
เพราะออสเขารู้จักถึงบ้านเดี๋ยวให้เขาจัดมาโค้งหนึ่งเลย
อันนี้ห่างหมดยัง
เปิดอะไร
อ่ะแล้วนอนไป
ไม่ต้องปวด
ย่อไปดิ
ไม่ต้องซีเรียสปวดไม่ไม่มีปัญหา
มันมันถึงกับพูดไหน
หัวไปอีกฝั่งนั้นนะ
ไอ้เหรอ
หัว
เนี่ย
อืม พี่เก่งปะ
เก่ง
เออ
ของจริงอ่ะ
พี่อย่า
ของจริงอ่ะ
พี่อย่าไปเก่งดิมันจะดูเก่งเลยนะมันดูรู้ว่าคือตอนนี้พี่ถูกเว้ยแต่กระดูกสันหลังเนี่ยมันเก่ง แต่ถ้าพี่สมมติ เหมือนได้ไหม จริง
ไม่ยกมาทางคุณ
บอกก่อนเลย เทถ่ายไม่เอาเลย
มันไม่เอา มันใหม่ไม่เอา
มันมันมันเหมาไม่เอา
ไหน
บอกว่า
ใหม่นี่
ก็อย่าว่าเราเหมานะ
เออ
จะเอาอะไรเราเหมา
มันไม่ใช่เขียน
แต่หนูก็ไม่เอาเทถ่ายนะ
เทถ่าย
อาจารย์ ตอนที่เขานับอ่ะ
ไก่อ่อน
เออ
เจ้าไก่อ่อน ชอบปวด
เจ้าไก่อ่อน
มันน้องคนบอกว่า
ชอบปวด เจ้าไก่อ่อน สิ่งที่ครูสอน ไม่สน สิ่งที่ครูสอน สิ่งที่ครูสอนไม่สน
ชานมาด้วย
สิ่งที่ครูสอน
ไม่ไอไอไอ ไอฟอร์มเหรอเฮ้ยมันมันเป็นลิเกป่ะ
ไม่เป็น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 
โอ้ยไอ้บ้าไม่ร้องดีจังวะ
อ้าวไม่เป็น
ไม่ใช่ เราดูฟังเราฟังรู้แล้ว เราเป็นลิเกว่าใครเป็นลิเกหรือไม่เป็นลิเกเราฟังมาร้องนึกว่ามันเป็นลิเก
ติดผมเนี่ยติดหนู
เหรอ
ตอนนี้ติดล้างครูแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
นี่ไงนะชมเลยอ่ะ
เออเฮ้ยร้องดีมากไอ้หนู อยากจะโอ้โห
ทำไมคะ
เฮ้ย ฟังเสียงแล้ว เอ้ยมันร้องดีขนาดนี้วะ
เอ้า ฟอร์มกับไอ้ไก่ใครร้องเพราะกัน
ฮะ
น้องฟอร์มกับไอ้ไก่ใครร้องเพราะกัน
ไก่ไหน
ไก่ล่าแล้วอ่ะ
โอ้ยไก่ไม่ได้เรื่อง ไอ้นั่น
โอ้ยนะเขานะเขาชมต้องดีใจนะเนี่ยอืม
ไอ้นั่นก็เสียงไม่ดี เออเออ เฮ้ยดีจริง แจ๋วแจ๋วมึงไปลิเกดีกว่าปะ มึงร้องดีกว่าไอ้ซันอีกอะ
ได้คะแนน
ลูกลูกลูกเอง
เออเอาอยู่นี่เหรอ เอานึกว่านึกว่ามันไปไหนแล้ว
เออพอนี้ยังไงก็แล้ว